คือ culture มันค่อนข้าง abstract เนาะคือเราไปที่ไหนเราก็จะถามว่าเอ้ยคนที่ culture เป็นยังไงที่ culture เป็นยังไงเนาะต้องบอกว่าที่ LINE อ่ะ culture หมายถึงสิ่งที่เราคาดหวังจากคนรอบข้างเราได้เพื่อนร่วมงานเราได้เนาะใน LINE Engineer มันก็จะมี culture ที่เรายึดถือปฏิบัติแล้วก็สามารถคาดหวังจากคนรอบข้างได้อยู่หลายข้อแต่ยกตัวอย่างให้ฟังบางข้อแล้วกันเอาอย่าง Show Me Your Code ที่จะเห็นหลายๆคนแชร์บล็อกไปใน Facebook กันอยู่ Show Me Your Code เป็นสิ่งที่เราอ่ะคาดหวังจากคนรอบข้างได้ว่าถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามีสิ่งไหนที่มันจะต้องปรับปรุงแก้ไขอ่ะเขาจะไม่ได้แค่บอกว่าเอ้ยตรงนี้ไม่ดีเขาจะบอกว่าตรงเนี้ยมันสามารถทำให้ดีขึ้นได้นะทำให้ดีขึ้นยังไงเนี่ยมาดูโค้ดชุดนี้ อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเกิดบอกว่า product ตรงเนี้ย feature เนี้ยมันแก้ให้มันดีขึ้นกว่านี้นะทำให้ user อยากใช้งานได้เนาะคนที่แนะนำเนี่ยเขาก็จะไปเอาข้อมูล support ว่าไอ้ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง factor ที่เกี่ยวข้องที่มันทำให้ feature เนี้ย ยังไม่สามารถทำได้อย่างตามที่มันเป็นควรจะเป็นเนี่ยคืออะไรแล้วก็สังเกตว่าถ้าเกิดจะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยเอา research มาบอกเอาข้อมูลประกอบแล้วก็บอกให้เห็นว่าเอ้ยคุณเอาสิ่งนี้ไปทำให้มันปรับปรุง feature คุณได้เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะอย่างข้ออื่นก็อย่างเช่น foster trust อย่างเงี้ยคือการได้ความไว้เนื้อเชื่อใจในการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานเราอ่ะมันค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าลองคิดดูว่าแทนกับพี่ทำงานด้วยกันเงี้ยแล้วแทนต้องมาระวังว่าแบบเอ๊ะพี่จะทำงานชิ้นนี้ได้ดีไหมพี่จะ หลุดอะไรหรือเปล่าเงี้ยมันก็ทำงานยากเนาะไม่คล่องตัวเนาะงั้น foster trust มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะสามารถคาดหวังได้ว่าแต่ละคนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเวลางานนอกเวลางานน่ะเขาจะพยายามฝึกฝนตัวเองเขาจะพัฒนาตัวเองเขาจะเพิ่มทักษะของตัวเองให้มันดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าเราทำงานเก่งได้อะ หรือทำงานสนุกได้ต้องบอกว่าทำงานสนุกอะมันเป็นเหตุผลหลักเลยไม่ใช่เพราะว่าตัวเนื้องานมันสนุกเดียวแต่เป็นเพราะเราทำมันสิ่งนั้นอะได้ง่ายอะ แต่การทำได้ง่ายคือเราต้องเก่งด้วยฉะนั้นพอเราพัฒนาทักษะตัวเราได้ดีขึ้นเรื่อยๆเราทำงานเก่งขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เกิด trust กับคนรอบข้างได้มากขึ้น ก็ต้องบอกก่อนใน Engineer พี่เด็กสุดอันนี้ทุกคนจะรู้ว่าพี่เด็กสุดเลย <laughs> แต่ว่าเพราะเรามีหลาย generation มากเนาะแล้วก็แบบมีหลายบทบาทมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนก็อาจจะมี background ในการทำงานจากที่ต่างๆ มาไม่เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่แบบเจอได้เหมือนกันค่อนข้างจะเหมือนกันกับทุกคนเลยใน Engineer คือทุกคนมาอยู่ที่ LINE เนี่ยเพราะแบบรู้สึกว่าถ้าทำงานที่ LINE อ่ะน่าจะได้ แก้ปัญหาให้คนที่เป็นผู้ใช้งานของ LINE ได้ด้วยเทคโนโลยีนี่คือแบบสิ่งที่แบบคุยกับใครก็ต้องสัมผัสความรู้สึกเนี้ยหรือความตั้งใจเนี้ยกับ Engineer ทุกคนได้หมดเลยทุกคนอยากใช้ทักษะตัวเองทุกคนอยากสร้าง Product ที่แบบไปช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ใช้งานของเราถึงแม้ Product พวกนั้นน่ะมันจะเป็นเพื่อทางธุรกิจก็เหอะแต่ถ้าเราสังเกตดูดีเนี่ยฟีเจอร์แต่ละอย่างที่เราออกอ่ะมันก็คือแก้ให้คนใช้งานของเราเนี่ยแหละแก้ให้ลูกค้าของเราเขาทำงานได้ดีขึ้นเขาขายของได้ดีขึ้นเขาสามารถบรรลุเป้าหมายของเขาได้มากขึ้นซึ่งมันเป็นการ ทำให้เขาอ่ะเติบโตได้ในขณะเดียวกันอ่ะเมื่อเขาเติบโตปุ๊บอ่ะมันก็ส่งผลดีกับธุรกิจโดยภาพรวมและแม้โดยธุรกิจของ LINE ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เจอได้กับทุกคนเลยนะที่มาอยู่ที่ LINE ตอนนี้เพราะพี่คิดว่าเนี่ยเป็นลักษณะพิเศษมากของ Engineer ที่ LINE Thailand เราจะให้ทำงานจากที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ในไทยอ่ะ ตลอดไปเลยตอนนี้ ทุกคนมีอิสระในการที่จะเลือกว่าจะอยู่ทำงานที่บ้านจะทำงานที่บาง location ในไทย ไม่มีการจะต้องมานั่งตามงานละเรารู้อยู่แล้วทุกว่าทุกคนอ่ะทำงานเต็มที่ แล้วเราอ่ะดูที่ผลของงานเป็นหลักด้วยเพราะ การที่เขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขารู้สึกว่าเขา comfort ที่ทำงานอ่ะมันช่วยทำให้ productivity ในการทำงานของเขาดีขึ้นแล้ว เราจะทำ work from home ได้เนี่ยหลักๆแล้วหลายๆที่ที่อาจจะมีข้อจำกัดว่าไม่ดิอาจจะทำแบบนี้ไม่เรียนพี่มันเกิดจากเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจส่วนหนึ่งเนาะเราไม่รู้ว่าแบบสมมตินะคนในทีมเราจะทำงานไหมเพื่อนร่วมงานเราจะทำงานเต็มที่ไหมอะไรเงี้ยซึ่ง ต้องบอกว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ใน core value ของ culture ของ engineer อยู่คือ open and respect เคารพเพื่อนร่วมงานทุกคนเลยว่าเขาจะทำงานของเขาเต็มที่โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคุยอะไรกันหรืออะไรกันนั้นพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนโควิดละ ทุกคนมีวินัยในการทำงานสูงมากเราไม่เคยต้องมาถามว่าวันนี้ทำงานอะไรเพราะว่า stand up มันก็บอกทุกคนจะวางแผนตัวเองมาก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันตั้งใจจะทำสิ่งอะไรให้เสร็จบ้างอะไรเงี้ยแล้วระหว่างวันน่ะมันก็มีการคุยกันตลอดไม่ว่าจะใช้ Discord ใช้ Slack หรือจะ Zoom อะไรเงี้ยแล้ววันวันหนึ่งพี่ไปดูใน Git repo เงี้ยก็เปิด PR กันปุ้มป้ามปุ้มป้ามแบบ ผลของงานมันพิสูจน์ตัวเองมันอยู่แล้ว ได้คือต้องบอกงี้แต่ละคนน่ะ มีวิถีชีวิตไม่เหมือนกันเนาะอย่างกรณีของพี่อย่างเงี้ยพี่อาจจะออกแนวแบบ ต้องทำงานอยู่กับหน้าคอมเยอะเพราะพี่ประชุมเยอะอะไรเงี้ยทั้งที่อยากจะเขียนโค้ดก็เถอะนะแต่ว่าก็ต้องประชุมเยอะเพราะฉะนั้นสภาพด้วยสภาพงานของพี่มันไม่เอื้อให้จะแบบอยู่ตรงที่ที่แบบไม่สามารถใช้ การประชุมได้เพราะฉะนั้นพี่อาจจะเน้นทำงานที่บ้านเป็นหลักแทบจะเข้าออฟฟิศน้อยมากแต่ขณะที่บางคนแบบ การได้ทำงานกับข้างๆกับเพื่อนอ่ะมันสร้าง productivity สูงมันลดความเครียดอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างใครที่อยากจะแบบเจอเพื่อนนัดกันมาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยยังทำได้เนาะเพราะว่าที่ออฟฟิศเราเนี่ยตอนนี้เพิ่ง renovate ใหม่เลยเราเปลี่ยนการทำงานจาก work from home เต็มที่เนี่ยมาเป็น hybrid แล้วก็คือว่าถ้าอยากจะมาทำงานออฟฟิศมาได้แต่ว่าเนื่องจากเมื่อก่อนอ่ะเรามี fix seat ให้เนาะคือมีที่นั่งของแต่ละคนให้ แต่ว่าเราอ่ะพยายามจะให้มีความแออัดในออฟฟิศไม่เยอะมากก็คือประมาณสัก 50-60% นั้นที่ทำงานในออฟฟิศเราตอนนี้ทั้ง LINE เลยอ่ะเป็น hot seat หมดแล้วก็ทุกคนก่อนจะมาก็จะต้องจองที่นั่งมาก่อนแล้วก็การจองที่นั่งก็จะแบบบอกว่าเฮ้ยคุณจองที่นั่งคุณจะทำงานครึ่งวันเต็มวันเอาเข้าเช้าเที่ยงไหมอะไรเงี้ยทุกคนจะมีอิสระในการเลือกสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยากทำงานรู้สึกแบบทำให้ลดความเครียดทำให้ทำงานได้ดีได้ใช้ facility ของออฟฟิศได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม ก็มีความสะดวกอย่างอื่น อย่างเช่น ที่นั่งทำงานที่แบบเป็น stand desk เนาะ มีเก้าอี้ทำงานดีๆ มีจอแยกให้เป็นจอใหญ่ๆเลย แล้วก็มีที่ชาร์จ คือมาถึงปุ๊บอะหยิบแค่โน้ตบุ๊กมาอย่างเดียวนะ เอาโน้ตบุ๊กมาอย่างเดียวจริงๆ แล้วก็มาถึงโต๊ะจิ้มทุกอย่างเลยแล้วเรามี facility ทุกอย่างให้ครบหมดแล้วมันถือมาแต่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวก็ใช้งานได้ละ อีกข้อหนึ่งที่มันแบบเป็นเรื่องที่พี่ว่าทุกคนจะมีเรื่องของคือวันนี้จะกินอะไรวะ งั้นสิ่งนี้พอเรามาออฟฟิศอะปัญหาถูกแก้เพราะว่ามาถึงปุ๊บข้าวเช้าข้าวเที่ยงมีให้กาแฟก็มีเพราะว่ากาแฟเราก็เป็น LINE Cafe เนาะแต่เราชอบโฆษณากันแล้วว่าแบบ LINE Cafe มันอร่อยอะไรเงี้ยมันอร่อยจริงๆอย่างเงี้ยมันก็สะดวกอะ ดีกว่าทำงานอยู่บ้านในบางจุดในขณะเดียวกันบางทีการทำงานอยู่บ้านก็จะดีกว่าเพราะเราต้องการใช้สมาธิอะไรเงี้ย รับแน่นอนก็ปีนี้เราก็ขยายทีมเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งเนาะอยากมาทำงานที่ LINE อ่ะเรามองหาคนที่แบบอยากใช้ทักษะตัวเองอ่ะแก้ปัญหาให้คนใช้งาน LINE ให้ LINE User เพราะว่าจุดเป้าหมายที่สูงที่สุดของเราอ่ะคือเราอยากทำให้คนที่ใช้งาน LINE หรือเป็น User ของ LINE อ่ะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น จากการที่ใช้เทคโนโลยีของเรา จากการที่ใช้ Product ของเรานั่นคือเป้าหมายสูงสุดเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะร่วมงานกับ LINE ต้องแน่ใจว่าตัวเองอ่ะมีเป้าหมายนี้อยู่ เรามีประสบการณ์ เรามีความท้าทายของงาน ที่จะแบบให้คนที่มาร่วมงานกับเราอ่ะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้แก้ปัญหายากๆ แล้วก็ได้เติบโตไปเรื่อยๆกับร่วมกับเรา อ๋อก็ทุกตำแหน่งเนาะก็คือตั้งแต่เริ่มจากSolution Engineer ก็คือมาเป็นคนสร้าง Product ทำใช้ทักษะในการเขียนโค้ดสร้าง Product เนาะมีQA ก็มา ทดสอบ Product เราให้มีคุณภาพเข้มข้น มี Technical Project Manager มี Product Owner มี Data Analyst Data Scientist Machine Learning Engineer Data Engineer ก็คือมีครบทุกฟังก์ชันเพื่อจะทำ Product เลยเพราะฉะนั้นก็ ถ้าสนใจก็มาอยากจะร่วมงานเราพี่ว่าเดี๋ยวเราคงได้เจอกันเพราะว่าพี่ก็ต้องเป็นคนที่เป็น final สัมภาษณ์กับทุกคนที่เข้ามาทำงานที่ LINE ทุกคนเลยนะพี่ต้องย้ำว่าทุกคนถ้าจะทำงานที่ LINE เดี๋ยวจะได้เจอพี่แน่นอนก็หวังว่าจะได้เจอกันแล้วก็มาร่วมงานกันที่ LINE Thailand ในเร็วนี้ครับ